โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม HugoSlot นะ ก็ตอนนี้เรามาเจอกับเกม Wild Bandito เจอกับนะผีในค่าย พี จี นะ จัดทุนมากันที่ ห้าพัน ละหัวสองเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามกันเด็ดขาด มาทุนห้าพันครับคุณผู้ชมก็เปิดทักทายกันไปก่อนแล้วกันสักเป็นห้าสิบ ไปใส่สามสิบครับลุย เรากดปัดกลางเข้ามาแล้วไปเลยครับ ดอกนี้เยอะมาก เอาเรื่องครับ แต่เป็นเรื่องกว่านี้ได้ไหม เฮ้ย เจอดอกนี้เข้าไปครับสวยดิอย่างนี้ ดอกนี้ก็สวยดิ เอาเรื่องว่ะ ถือว่าเปิดมาได้ดีครับ คงไม่ได้แย่นะ เปิดสวยก็ควรจะจบสวยแน่ แต่ผีมีโอกาสเอาคืนตลอดนะครับ แต่คงไม่ใช่สามสิบแบบนี้นะ แต่ถ้าสามสิบแบบนี้จบได้นี่คือสวยเลยนะครับคุณผู้ชมพร้อมเพจได้เลยนะ บอกไว้ก่อน พร้อมเพจได้เลยนะครับถ้าจบได้เนี่ย เอาไว้ มีเกมล่วงได้ล่วงครับ เข้ามาคือจบ ลงไม่ลง ขอแค่หนึ่งฟรีมาสอง เอาเรียบร้อย มาจริงครับคุณผู้ชมเอาแล้วว่ะภาพรวมกำไรมีอยู่สี่ร้อยยี่สิบห้า เป้าหมายคือหนึ่งเท่าตัว ขอให้ได้ขอให้โดนครับ เปิดแรกมาเบาๆเก็บคูณไปก่อน โอเคเก็บคูณไปก่อนใจเย็นๆครับคุณผู้ชม เก็บคูณไป ยังมียังเหลืออีกเยอะ ยังไม่มีแค่นี้หรอกนะคุณผู้ชมเฮ้ย เฮ้ย ว้าวอีก อันนี้ก็เบาเกิน โอเคสวยครับ แต่ไม่ไหลครับ เล่นไม่ไหลให้เราซะงั้น ทีแรก ดูเหมือนจะแย่ สองหมุนสุดท้าย ให้มันจบแค่สองหมุนนี้เออเอานะผีลงแล้ว ขาดอีกนิดเดียว ได้ไม่ได้โดนไม่โดนครับคุณผู้ชมกับสองหมุนนี้ ได้ไม่ได้เอา ขอเถอะทีเด็ด สองหมุนนี้ครับคุณผู้ชม ลั่นลั่น ว้าว แล้วก็ว้าวโอ้โหว้าวหมดเลยครับ อีกนิดเดียวจะถึงอยู่แล้วครับหนึ่งเท่าตัว โอ้โหสามพันเจ็ดแต่ก็ถือว่าน้อยนะฟรีนี้ครับ ที่แรกนึกว่าจะมาแบบลั่นๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมหาอีกสักหนึ่งฟรี คงไม่ยากแล้วก็คงไม่ง่ายด้วยนะคุณผู้ชม เพราะฟรีแรกนี่บอกเลย จบไปครับ แต่ว่าฟรีเกมมันเบาข้างนอกก็ดูดีเหมือนกันนะอย่าให้ได้ไหลเลยครับคุณผู้ชมนะผี เป็นเรื่องได้เหมือนกันนะ ข้างนอก ผมว่าเราปรับเบ็ดสู้กันหน่อยแล้วกันไปไปกันที่เบ็ดร้อยครับ เออสวย โดน หมด ดูเหมือนว่าจะจ่ายทุกหมุนเลยป่ะคุณผู้ชม เหมือนจ่ายทุกหมุนนะครับแต่บางหมุน ไม่มีฟรีก็มีนะ สิบ เก้าสิบ หรือว่ายาว สลับปล่อยออโต้สิบหมุนแบบไม่เทอร์โบดูหน่อยไปดูครับ คอมโบหน่อยเลย ไม่ลงไม่ไหลให้เลยเหรอ ไหลสักหน่อยก็ไม่ได้หรอ แต่ภาพรวมเราก็ยังไม่ ไม่เจ็บแล้วเอาฟรีเกม เอาแล้วอ่ะ ฟรีเกมเข้าครับคุณผู้ชม แก้ตัวใช่ไหม ขอทีเด็ดหน่อยมา โอเควายเยอะๆดอกนี้อย่างสวย แล้วไหลได้อยู่โอเควายคู่เอาไปอีกหนึ่งดอก เอาเรื่องคุณผู้ชมฟรีนี้ โอ้ยไหลไม่หยุดแล้วไงแบบนี้ครับ นาผีเราโอ้โห เอาเรื่องครับ โอ้โห นี่ไงแก้ตัวอยู่ตรงนี้ครับ คุณน้าบอกเออ ขอแก้ตัวในฟรีที่สองนี้แล้วกันครับนี่แค่หมุนแรกคุณผู้ชม สองเท่าตัวไป เอาสองเท่าตัวไป เฮ้ย หมดแล้วเนี่ย เฮ้ยโอเคได้อยู่ครับ สวยอะ สามพันแล้วเจ เบาๆดอกนี้ เอาเรื่องคุณผู้ชมฟรีสองอย่างเอาฮะ คุณนาวอย่างเอาเลยเว้ยคุณผู้ชมฮะ แม่ สองเท่าตัวไปเป็นที่เรียบร้อยยังเหลืออีกหกหมุนสุดท้าย หกหมุนนี้ยังไงก็ได้ครับ เข้าก็ดี ไม่เข้าก็ไม่เป็นไร แต่ตรงนี้ไม่เข้าอ่ะคุณผู้ชมรายจ่ายหมดครับเฮ้ยโอเคได้อยู่ อะไร และหมุนสุดท้าย อืม โอเค จบกับฟรีนี้สวยๆครับคุณผู้ชม แปดพันสี่ โอ้โหฟรีแรกแค่ทักทายใช่ไหม ฟรีนี้ออกมา แปดพันสี่ อะคุณผู้ชม จบไว้เท่านี้เลยแล้วกันครับคุณผู้ชมนะเอาเข้ามา ห้าพัน ออก หนึ่งหมื่นหกพัน ห้าร้อยห้าสิบ ขอตัวเพนเลยแล้วกันไม่ไปต่ออยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมไปขอตัวแยกย้ายไว้เท่านี้เลยแล้วกันไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีเจอกัน บาย